สวัสดีครับ ผมศน.Boonyaritตุ้มพงศ์นะครับ ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคเกี่ยวกับการสอนออนไลน์นะครับ การแชร์หน้าจอแล้วก็การเขียนปากกาลงไปบนหน้าจอนะฮะ โดยใช้เมาส์ปากกานะครับ ซึ่งวิธีการนี้จะต้องลงทุนนะครับ ตั้งแต่หลัก เจ็ดร้อย แปดร้อย ขึ้นไปจนถึง สองพัน สามพัน นะครับ ใช้เงินไม่เกินนี้นะครับ ส่วนอีกคลิปหนึ่งนะครับที่จะมาวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็น วิดีโอเกี่ยวกับการใช้งบประมาณร้อยนิดๆนะฮะ ร้อยนิดๆนั่นก็คือปากกานะครับ ปากกาที่จะเอาเขียนลงไปบนหน้าจอสมาร์ทโฟนของเรานะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เอาตัวปากกานั้นมา มันอยู่ที่ทำงานนะฮะ ก็เลยไม่ได้เอามา ก็ติดไว้ก่อนนะครับ ติดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาทำมันให้วันพรุ่งนี้นะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ คือการใช้ตัวตัวนี้ครับ เมาส์ปากกา นะครับ มันจะมีแท่นนะครับ มีแท่นนี้นะ แล้วก็มีปากกาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งแท่นนี้ก็เป็นสาย ยู เอส บี เสียบเข้ากับคอมง่ายๆเลยนะครับ รุ่นรุ่นที่ผมใช้ก็ เอ็กซ์ พี Pen Deco ศูนย์หนึ่ง ผมพูดเลยนะฮะ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นของ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคนขายนะฮะ อ่า โอเค นะครับ แล้วดูสิ่งที่ต้องมีนะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับ ก็คือโปรแกรม Epic นะครับ โปรแกรม Epic โปรแกรม Epic เนี่ย เป็นโปรแกรมสำหรับเอาไว้ขีดเขียนต่างๆบนหน้าจอได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรี ใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้โปรแกรมนี้ผมแนะนำนะครับ ใช้มาประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่รู้จักกันมา ก็ไม่มีการอัปเดตเวอร์ชันนะครับ ใช้แบบเดิมตลอดนะครับ อีกอันนึงคือเมาส์ปากกาที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นะครับ คราวนี้เราไปดูวิธีการที่จะ ดาวน์โหลดตัวโปรแกรม EPIC PEN นะฮะ โอเค โปรแกรม EPIC PEN เนี่ยนะครับ อาจารย์ สามารถค้นหาใน Google ได้เลยนะครับ พิมพ์เข้าไปว่า EPIC PEN นะฮะ เนี่ย พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ EPIC PEN นะครับ แล้วเราก็ เลือกเนี่ยปุ๊บ มันก็จะขึ้นเว็บไซต์มานะครับ เข้าไปเว็บไซต์แรกเลยนะครับ EPIC PEN เนี่ย เจอปุ่มดาวน์โหลดครับ คลิกเลยดาวน์โหลด นะครับ มีให้เลือกนะฮะ ถ้าจะซื้อก็ได้หรือจะฟรีก็ได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ต้องซื้อตัวโปรนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีลดราคาครับ เหลือประมาณ สิบห้า เหรียญนะครับ หรือ สิบ เหรียญเนี่ยประมาณนี้แหละ ผมซื้อช่วงลดเหมือนกันนะ ผมเพิ่งซื้อไปนะครับ ช่วงลดนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาเลือกนะฮะ ตัวดาวน์โหลด for Windows นะครับ เราก็เลือกเลยปั๊บ นะครับ นี่ อ่ะ โหลดเสร็จละ ไม่ ไม่เยอะครับ ใช้ทรัพยากรไม่เยอะ โหลดเลย เปิดขึ้นมานะครับ อ่ะ เปิดขึ้นมา อาจารย์ next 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 เลยนะ กดโอเค แล้วก็ next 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 ไปได้เลยนะครับ แต่ผมไม่ next นะ เพราะว่า <laughs> ผม activate key ไปแล้วนะครับ ก็เลยขออนุญาตไม่ ไม่เรียกแล้วกันนะครับ ไม่ ไม่ เอ่อ ไม่ติดตั้งให้ดูนะฮะ อาจารย์ก็ติดตั้งกันไปเลยนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาค้นหานี่ครับ EPIC PEN นะครับ พิมพ์ไป ไปตรงเนี้ยนะ ตรงแว่นขยายเนี่ย เคยใช้กันไหมอ่าเนี่ยนะครับ ตรงแว่นขยายเราก็พิมพ์ไป EPIC PEN นะฮะ นี่ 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 ขึ้นมาแล้ว นะก็กดคลิกได้เลยนะครับ ตัว EPIC PEN ก็จะเด้งขึ้นมานะครับที่แบบนี้ นะครับ นี่คือตัวหน้าต่างของ EPIC PEN นะครับ ตรงนี้ผมขอปิดปิดไปก่อนนะ ยังยังไม่อธิบายว่ามันใช้ยังไงนะครับ ต่อไปครับเรามาพูดกันถึงตัวเมาส์ปากกานะครับ เมาส์ปากกาอาจารย์พิมพ์เข้าไปใน Google ได้เลยนะครับ Google ได้เลยนะฮะ เมาส์ปากกา นะครับ ก็จะมีหลากหลายรุ่นให้เลือกตั้งแต่เห็นไหมครับ Deco Mini เนี่ย หนึ่งพัน ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ Wacom ใช้ได้นะครับ Wacom ใช้ได้นะครับ แต่รุ่นที่ผมใช้เนี่ยนะฮะผมรุ่นที่ผมใช้เนี่ยคือรุ่นนี้ครับ เอ็กซ์ พี Pen อ่า Deco ศูนย์หนึ่ง เวอร์ชันสอง นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมใช้มาตั้งแต่ ปี ปี หกสอง ประมาณนี้นะครับ ประมาณปี หกสอง ใช้มาประมาณ สอง ปีแล้วนะครับ ยังไม่พบปัญหาอะไรเลย หล่นก็หล่นนะครับ น้ำหกใส่ก็ก็ก็มีบ้างนะครับ มีน้ำเลอะบ้าง แต่ว่าก็ก็ไม่ไม่พังนะครับ ทนนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมผมค่อนข้างที่จะแนะนำยี่ห้อ เอ็กซ์ พี Pen นะครับ ยี่ห้อ เอ็กซ์ พี Pen ทำไมแนะนำนะครับ ถ้าอาจารย์ใช้ยี่ห้ออื่นเนี่ย เกิดมีปัญหาหรือว่าอยากจะขอความช่วยเหลือเนี่ย ผมก็จะ อาจจะสับสนนิดนึงนะครับ คือคือผมใช้ เอ็กซ์ พี Pen มาตลอดนะครับ ก็ก็จะใช้ เอ็กซ์ พี Pen ตลอดไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์มันมันมีนะครับ เป็นภาษาอังกฤษไม่ยากด้วยนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูนะครับตัวราคา นะครับ เอ็กซ์ พี Pen เนี่ย ก็จะราคาจะอยู่ที่ประมาณนี้ฮะ อาจารย์อาจจะคิดว่ามันแพงนะ แต่ผมซื้อช่วงเปิดตัวเนี่ยแพงกว่านี้อีกนะครับ เกือบเกือบ สี่พัน เลย สามพัน กว่าบาทนะครับ สามพัน กว่าบาทนะ แล้วตอนนี้ลดเหลือแค่นี้ละ อาจารย์ก็สามารถใช้ได้นะครับ ถามว่าคุ้มไหมนะครับ ผมยังไม่ได้ใช้นะนี่ผมใช้เมาส์เมาส์วงนะ เดี๋ยวจะว่าว่าใช้ปากกาแล้วมันนี้นั่นนะฮะ คือคือเออ มันก็ยังคุ้มแหละ ผมมองว่ายังคุ้มคุ้มในช่วงนี้เรายังต้องสอนต่อไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยยี่ห้อนี้ผมผมการันตีตรงที่อายุการใช้งานอย่างผมเนี่ยใช้ สอง ปีละนะฮะอาจารย์ซื้อมาเนี่ยสองปีก็ใช้จนคุ้มเลยเหมือนกันนะครับ เอาไปทำอย่างอื่นได้นะนะครับ ยิ่งเอกคอมพิวเตอร์ก็เอาไปใช้แต่งรูปภาพได้นะครับ โอเคครับอ่ะสมมุติว่าเราซื้อมาละ อาจารย์มี เอ็กซ์ พี Pen อยู่ในมือละนะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับ อาจารย์เข้าไปที่อ่า เอ็กซ์ พี Pen อ่าเดี๋ยวผมเข้าไปหน้าแรกเขากัน นี่ เอ็กซ์ พี เพน ดอท คอม นะครับ สมมุติว่าได้มาแล้วนะ เราต้องดาวน์โหลดซอฟต์แวร์มันมาก่อนนะครับ ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์มันมาก่อนนะครับ ถามว่าไม่โหลดได้ไหมใช้ได้ไหมใช้ได้นะฮะใช้ได้ แต่ถ้าในกรณีที่อาจารย์มีมอนิเตอร์เนี่ยนะครับ อย่างผมมี สอง จออย่างเงี้ย มันจะต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการควบคุมว่าเราจะเขียนจอไหน หรือจะ ควบคุมจอไหนนะครับ ดังนั้นเนี่ยโหลดดีกว่านะครับ ผมก็สอนวิธีการโหลดเลยมาเข้าเว็บ เอ็กซ์ พี Pen นะครับ Support นะครับไปที่ Support นะ Support แล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ Support นี่นะครับ แถบนี้แถบเมนู Support นี่นะครับ แล้วก็มาที่ดาวน์โหลด นะครับอ่ะผมก็คลิกดาวน์โหลด นะครับหลังจากนั้นเขาจะมีรุ่นต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลย รุ่นข้างบนนี่ก็แพงๆหน่อย เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราเป็นรุ่นที่ไม่มีจออยู่ในตัวนะครับ อันนี้คือมี แอล ซี ดี อะไรอยู่ในตัวนะครับ แต่ว่าเราไม่มีครับ เรามารุ่นนี้เลยครับ หารุ่นของเรานะครับ อาจารย์อาจจะซื้อรุ่นอื่นก็ได้นะ แต่มันซอฟต์แวร์คล้ายๆกันนะครับ เราก็คลิกเลยนะครับพอคลิกแล้วนะฮะมันก็จะเด้งมานะครับ เป็นรุ่นของ Daigo ศูนย์หนึ่ง เวอร์ชันสอง อาจารย์เลื่อนมาดูฝั่งขวาครับ Software and Driver นะครับ ตัว Mac จะอยู่ข้างบนนะฮะ เรามาดูตัว Windows ครับ ตัว Windows เนี่ยนะฮะ ก็เลือกเวอร์ชัน Official นะครับ เอา Official ก็ได้นะไม่ต้องเอา ยู ไอ นะฮะ เอา Official ก่อนก็ได้นะครับ ใช้ตัวนี้ นะอาจารย์ก็ดาวน์โหลดเลยปั๊บอ่าโหลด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  สมมุติโหลดมาแล้วนะครับ โหลดมาแล้ว นะครับนะโหลดมาแล้วนะฮะ อาจารย์ก็คลิกขวานะก็แยกแยกแยกไฟล์ออกมานะครับ มันก็จะได้โฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะอาจารย์ที่อาจจะแยกไม่เป็นเลือกอันตัวนี้นะครับ extract to นะฮะที่มีมีชื่อฟันหนูเนี่ยนะครับตัวนี้นะ ถ้าไม่ใช่เอกคอมนะฮะแต่ถ้าอาจารย์ที่เป็นเอกคอมก็คือแยกออกมาเป็นโฟลเดอร์แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นอาจารย์ก็ทำการติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งเนี่ยเอามัน detect ว่าผมติดตั้งไว้แล้ว เดี๋ยว เอาโอเค ติดตั้งใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว config ใหม่ไม่เป็นไร นะครับอ่าเนี่ยก็ก็จะขึ้นหน้าต่างติดตั้งมาแบบนี้ <coughs> นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ โอเคนะครับ ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้แล้วก็ install นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่ง นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้ว complete นะครับ ก็ install ไปแล้วนะครับ อาจารย์ก็เอาตัว ตัวเมาส์ปากกาเนี้ย ต่อกับ คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ต่อกับ ยู เอส บี นะฮะมันมันต่อธรรมดาไม่มีอะไร หลังจากนั้นครับเอ่อ ก็เปิด ค้นหาโปรแกรมเหมือนเดิมนะครับนะชื่อเอ่อ pen pen อะไรวะ อ่า Pentable นะครับเอาทำไมผมกดค้นหาจอนี้ไม่ได้อ่ะ Pentable นะครับ ตัวนี้ อ่านี่นี่ตัวนี้นะครับมันไปขึ้นจอหนึ่งของผมนะครับนี่นี่นี่คือโปรแกรมซอฟต์แวร์ของเขานะครับ ชื่อว่า Pentable นะครับ Pentable นะฮะอ่ะอันนี้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการบอกว่าเมาส์เนี่ยไอ้ปากกาเนี่ยมันมี สอง ปุ่มนะ คุณจะให้ปุ่มซ้ายแทนอะไร ปุ่มขวาแทนอะไรนะครับทำได้นะฮะ อันนี้คือทำได้นะครับเเรื่องของแรงกดนะครับ pressure นี่นะฮะ sensitive นะฮะ ก็แล้วแต่นะครับ อาจจะออกเสียงไม่ชัดนะ ต่อไปครับตัวนี้ครับเลือก working area setting ครับตัวนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับคนที่อาจารย์ที่มี สอง จอเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ได้นะฮะอ่าโอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ก็โอเคได้เลยเลือกจออะไรเสร็จเรียบร้อยอ่าผมเลือกเสร็จแล้ว นี่คือการ setting ธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ นี่คืออ๋อเดี๋ยวต่อไปนะฮะต่อมาพอเราเชื่อมเมาส์อะไรเสร็จแล้วนะครับเราเราเชื่อมเชื่อมเมาส์ลง driver Pentable แล้วนะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่ผมจะแนะนำต่อก็คือตัวนี้ครับ เกี่ยวกับตัว EPIC PEN นะครับ ตัว EPIC PEN คืออะไร คือแบบนี้ครับ ถ้าการปิดตาอยู่อาจารย์จะสามารถคลุมดำอะไรต่างๆได้นะครับ ยังสามารถใช้งานพื้นฐานของ Windows ได้ แต่เมื่อไหร่ที่อาจารย์คลิกแถบเมนูมันออกขึ้นมาเนี่ย อาจารย์จะเอ่อจะพูดยังไงดี อ้าว มันขึ้นมาแล้วเอ่อมันจะ มันจะไม่สามารถที่จะ จะพูดไงอ่ะ ขีดเขียนอะไรได้นะครับ อย่าง อย่างถ้าถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะติดเขียนเลยเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเป็นลูกศรเนี่ยเออยังเลื่อนได้ โอเค ใช่ใช่นะครับ ยังเลื่อนได้ยังยังทำอะไรต่างๆได้นะครับ ยังยังสามารถเรียกฟังก์ชันต่างๆได้นะครับ ยังสามารถเรียกฟังก์ชันต่างๆได้นะครับอ่ะคราวนี้ตัวที่เราจะใช้มีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกคือตัว pen ครับ ตัวปากกาตัวนี้นะครับ อาจารย์เขียนลงไปได้เลยนี่ฮะนะสวัสดีเนี่ยนะครับ อันนี้ผมผมกำลังเขียนนะแหมผมก็มีกล้องตัวเดียวนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอัพสตูดิโอผมไปนะเนี่ยผมเขียนไว้สวัสดีทำไงอ่ะอ่ะโอเคเนี่ยฮะสวัสดีเห็นไหมฮะเออสนอเออสวัสดีสนอเนี่ยครับ อันนี้คือผมกำลังเขียนอยู่เห็นไหมฮะมันขึ้นหน้าจอไป โดยการใช้ EPIC PEN นะครับนะอันนี้นี่คืออย่างที่หนึ่งอย่างที่หนึ่งที่ง่ายๆนะครับ โดยการใช้ EPIC PEN ถ้าไม่ใช้ EPIC PEN ใช้อะไรได้บ้างนะครับ อาจารย์ดู Microsoft Word นะครับ Microsoft Word อ่ะโอเคนะครับนี่คือตัว Microsoft Word นะอ่ะโอเค Microsoft Word รุ่นใหม่ๆนะครับ ผมใช้คำว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะรองรับการเขียนที่หน้าจอเห็นไหมครับ ถ้าอาจารย์ไม่อยากใช้ EPIC PEN ได้ไหมได้นะครับ อาจารย์เขียนต่างๆ ข้อมูลใบงานต่างๆ ลงใน Word ให้นักเรียนได้เลย ก็หมายความว่าถ้าสมมุติว่าอ่ะเดี๋ยวผมสร้างไฟล์ใหม่ดีกว่า โอเคนะครับ ตัวนี้อ่ะผมสร้างสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา สมมุติว่าอาจารย์จะสอนคณิตศาสตร์นักเรียนนะครับ สอนคณิตศาสตร์ เช่นข้อที่หนึ่งนะครับ ครูจะยกตัวอย่างว่า ห้า บวกจุดๆๆสี่เหลี่ยมเท่ากับ สิบสาม เนี่ยฮะ เขียนแค่นี้นะครับ มันก็เป็นโจทย์ให้นักเรียนได้เลยนะครับ แล้วก็รอคำตอบ เห็นไหมฮะ เราสามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ ในเอ่ออุ้ย Epic มันจะเด้งทำไมอ่ะ เราจะโชว์ Word สักหน่อย อ่ะ ข้อหนึ่งนะขออภัยเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้มันติด Epic นะเอ่อข้อหนึ่งเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอาจารย์จะเขียนว่า ห้า บวก แล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วก็เท่ากับ สิบสามอ่านักเรียนตอบอะไรนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้คือการตอบสนองนะครับของเมาส์ปากกา ซึ่งเดี๋ยวนี้ใช้ราคาหลักพันต้นๆนะครับผมผมมองว่าก็คุ้มนะ แต่ถ้าใครที่จะซื้อยี่ห้ออื่น ผมก็ไม่ได้ไม่ได้จำกัดนะฮะอาจารย์อาจจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ แต่ผมใช้ยี่ห้อนี้มาก่อน ผมก็ประทับใจมันนะฮะดีดีก็บอกต่อแล้วกันใช้คำนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับนี่คือเอ่อตัวปากกานะครับ มันจะอยู่ที่เมนูวาดเนี่ยนะครับ อาจารย์สามารถใช้ตัวนี้ได้ มียางลบนะฮะเห็นไหมฮะยางลบก็สามารถลบได้นะครับนะเนี่ยเห็นไหมฮะนี่คือยางลบสามารถใช้ได้นะครับ มีไฮไลท์นะฮะเอาเนี่ยอาจารย์สามารถใช้ไฮไลท์ได้อะไรต่างๆได้ เขียนปากกาทับลงไปได้ในไฮไลท์นะครับ นี่คือเมนูที่มีมาใน Word สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เป็น Word รุ่นใหม่ๆนะครับ ถ้าไม่มีก็ลองปรึกษาครูคอมหรือใครก็ได้นะฮะให้ให้ติดตั้งเวอร์ชันใหม่ก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็นี่คือตัวอย่างการใช้ปากกานะครับ ต่อมาครับ อีกตัวหนึ่งที่มีปัญหานะที่มีปัญหาคือ PowerPoint นะครับ PowerPoint นะครับที่อาจารย์จะนำเสนออ่ะคราวนี้เรามาดูที่ตัว Google Meet นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดให้ตัว Google PowerPoint นะครับอ่ะผมเริ่มการประชุมใหม่ เริ่มการประชุมทันทีนะครับโอเคนะครับมาละเรียบร้อยโอเคไม่ไม่ต้องไปดูจออื่นนะครับปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละคราวนี้ผมจะนำเสนอ PowerPoint นะครับอาจารย์บอกว่าการที่จะนำเสนอ PowerPoint ขึ้นไปในในเอ่อ Google Meet เนี่ยนะครับเดี๋ยวนะผมขอเอาไว้อย่างนี้โอเคอ่ะโอเคนะครับการที่เราจะนำเสนอเอ่อ PowerPoint นะครับขึ้นไปใน Google Meet นะครับเดี๋ยวเราผมปิดจอปิดกล้องดีกว่าจะได้ไม่งงเอ่อเราก็เลือกที่เมนูนี้นะฮะนำเสนอทันทีนะครับนำเสนอทันทีแล้วก็เลือกไปที่หน้าต่างนะครับเลือกที่หน้าต่างหน้าต่างก็จะปรากฏขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่คราวนี้ถ้าอาจารย์เลือกตัว PowerPoint ที่มันยังไม่ได้แสดงผลเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้แสดงผลเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าจออย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเราอยากให้มันเต็มจออาจารย์ก็ทำไมครับนำเสนอให้มันเต็มจอก่อนอ่ะนำเสนอให้มันเต็มจอก่อนนะนะครับโอเคนำเสนอให้มันเต็มจอแบบนี้นะครับหลังจากนั้นครับโอ้โหลำบากเลย Alternate Tab ไปที่ Google Meet โอเค Alternate Tab ไปที่ Google Meet นะ มันจะยากนิดนึงนะครับ ตรงนี้ให้ Alternate Tab นะครับ เอาใหม่นะ อาจารย์นำเสนอ PowerPoint เต็มจอแบบนี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับ เอาเต็มจอแบบนี้ทิ้งไว้ก่อน จากนั้นกด Alternate บวก Tab นะครับ Alternate บวก Tab นะ กลับมาที่ตัวแถบของ Google Meet เนี่ยนะครับนะฮะจากนั้นเลือกนำเสนอหน้าต่างนะครับ แล้วเราจะเห็นว่ามันจะมีคำว่าการนำเสนอสไลด์ PowerPoint แค่นี้ฮะอาจารย์เลือกแล้วก็กดแชร์นะครับอ่ะคราวคราวนี้เราไปดูในในในตัวนี้ฮะในนี้มันก็จะบอกว่าผมกำลังนำเสนออะไรบางอย่างอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำยังไงดีอ่ะเอ่อรู้ละ เข้าด้วย iPad แล้วกันจังหวะนี้นะฮะ iPad ปิดเครื่องอยู่อ่าโอเค ก็คือมันกำลังเสนอนำเสนอตัวนี้อยู่นะครับ อาจารย์ก็สอนไปแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยสอนไปแบบนี้ได้เลย มันก็จะขึ้นหน้าจอตามที่เรานำเสนอขึ้นไปนะครับ แต่ประเด็นประเด็นนะฮะประเด็นมันก็ก็มีอยู่เหมือนกันตรงที่ว่าอาจารย์บางท่านอาจจะไม่ถนัด ถ้าไม่ถนัดทำยังไง อาจารย์ใช้ พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับไม่ต้องไปใช้ PowerPoint ถึงขั้นนำเสนอแบบนี้นะครับใช้ พี ดี เอฟ ก็ได้ หรือใช้ Word ที่ง่ายที่สุดนะครับ อันนี้คือคือสิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ ดังนั้นผมก็ถ้าให้เลือกนะหนึ่งคือใช้ Word เขียนลงไปใน Word ได้นะครับ อาจารย์เอาเนื้อหาจาก PowerPoint เนี่ยลงไปใน Word เลย แล้วก็เขียนได้นะครับ โดยใช้เมาส์ปากกาตรงๆเลยนะครับ อันนี้คือคือตัวอย่างนะครับ ถ้าจะเป็น PowerPoint ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้นี่คือตัวอย่างนะฮะ ถ้าอาจารย์จะนำเสนอก็นำเสนอได้เลยนะครับ ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ในส่วนของวันนี้นะฮะก็ก็มีไว้ประมาณนี้นะครับ อาจารย์สามารถนำเสนอกับนักเรียนได้เลยผ่านผ่านตัวนี้นะครับ ถ้าถ้าเป็นจะแชร์ Word ก็ไม่ยากครับ ก็เลือกแชร์หน้าต่างแล้วก็เลือกเนี่ยครับ Microsoft Word ตัวนี้มันก็จะแชร์ตัว Microsoft Word เนี่ยขึ้นไปนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอเข้า Google Meet ให้นะครับ จะได้เห็นว่า อ๋อ มัน มัน มันขึ้นแบบนี้จริงๆนะครับ มันขึ้นแบบนี้จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน เอ เอ็กซ์ บี นะครับ เข้าร่วมประชุม เอ เอ็กซ์ บี ขีด อี อี ดับเบิลยู ขีด เอ็ม เค วาย โอเค เข้าร่วม อ่ะ ขอเข้าร่วมละ โอเค นะครับอ่ะ ผมก็จะเห็นหน้าจอออกมาแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ ขออนุญาต เดี๋ยวผมผมรอบหน้าผมจะซิงค์ iPad เข้ากับคอมพิวเตอร์ด้วย ก็คือเราก็จะเห็นหน้าจอที่เป็นอะไรครับ ที่เป็น Word เนี่ยนะครับ ที่ที่เราเอ่อขีดเขียนลงไปนะครับ มันมันก็จะขึ้นมา เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะ เส้นมันบางไปมันมองไม่เห็น นี่กอไก่เห็นไหมฮะ มันก็ขึ้นเลย ขอไข่ แบบนี้นะครับ คอควายเห็นไหมฮะ ขึ้นเลย นะครับ มันก็สะดวกทันใจเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ไว้เท่านี้นะฮะวันนี้ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีฮะ